พร้อมจัดบุรีรัมย์โชว์แกร่งก่อนหวดเอเชียซัดทีมจีน ด้าน บี ยู แรงไม่หยุด ส่วน บี จี เมืองทองกระแสโคตรดี ขณะที่ ยู ยี่สิบสาม ลุยเอเชียนเกมขอสู้สุดใจแม้ไปแบบไม่ฟูลทีมเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ
เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบ ใหม่เกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์อร่อยดี มีโปรตีนด้วย ไปซื้อเองเซเว่นอีเลฟเว่นสิบห้าบาท ขายแล้ว ซื้อยังอ่ะ ซื้อสิ ซื้อ ยังไม่ซื้ออีกอ่ะ ซื้อสิ ซื้อ
ในคลิปนี้นะครับมาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันหน่อย เมื่อวานนี้มีฟุตบอลไทยลีกแข่งขันกัน สองคู่ สองสนามนะครับ ไปดูกันที่บุรีรัมย์กันก่อน เปิดช้างอารีนารับการมาเยือนของตราดนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับบุรีรัมย์เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าตราดอยู่แล้ว ตราดคือทีมน้องใหม่ แล้วบุรีรัมย์เนี่ยเวลาเล่นในบ้านเจอทีมน้องใหม่แบบเนี้ยมักจะเก็บสามแต้มได้ตลอดและก็เป็นแบบนั้นนะครับ บุรีรัมย์เนี่ยเปิดบ้านถล่มตราดขาดลอยถึง สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ถือว่ากลับมาอยู่ในเส้นทางที่ดีอีกครั้งนะสำหรับทัพปราสาทสายฟ้า เปลี่ยนโค้ชจากอีชิมาเป็นปาปาสก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไร บุรีรัมย์ยังคงมีแท็กติกและวิธีการเล่นที่แข็งแกร่งนะครับ และดูเหมือนว่านักเตะจะเข้าใจวิธีการของปาปาสมากขึ้นนะครับ นักเตะใหม่ที่ดึงตัวมาร่วมทีมอย่างเชเดเยฟก็ดูดีขึ้นชัดเจนมีจ่ายให้พี่อุ้มธีราทรบุญมาทันยิงด้วย แล้วก็มีธวัชชัยอินประโคนนะครับ ดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสลงสนามก็ยิงประตูได้ เป็นเกมที่บุรีรัมย์ชนะขาดลอยจริงๆ ชนะตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับ ตราดมาแบบมีข้อผิดพลาดเยอะก็โดนบุรีรัมย์ลงโทษนะ ทั้งลูกของพีรดลที่โหก็พลาดกันหน้าประตูง่ายๆนะครับ บุรีรัมย์ยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์นะครับ และที่สำคัญการชนะตราดมันส่งผลต่อความมั่นใจในการที่จะไปเจอเจ้อเจียงในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League รอบแบ่งกลุ่มเกมแรกนะครับ ซึ่งบุรีรัมย์จะได้เล่นในบ้านก่อนด้วย ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน เวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะครับคุณผู้ชม หลังจบเกมที่ชนะตราด สี่ต่อศูนย์ นะครับ อาร์เธอร์ปาปาสนะครับ ได้เปิดใจก็บอกว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่เดินทางเข้ามาชมในเกมวันนี้ ทั้งที่ก่อนเกมนี้ฝนตกลงมาอย่างหนัก แต่ระหว่างเกมก็มีฝนตกลงมาต้องชื่นชมหัวใจแฟนบอลทุกคน ส่วนรูปเกมวันนี้ต้องบอกว่าด้วยคุณภาพทีมของบุรีรัมย์ที่มีค่อนข้างสูง จุดดีคือการออกบอลที่เป็นจุดเด็ดขาดสามารถตัดสินเกมนี้ได้เลย และอีกหนึ่งจุดที่แตกต่างไปจากก่อนหน้านี้คือ พอได้มีการพักเบรกทีมชาติเนี่ยทีมมีเวลาเก็บตัวฝึกซ้อมก็มีความดุดันเพิ่มมากขึ้นทำงานกันหนักมากขึ้น ซ้อมกันเข้มข้นขึ้น มันเลยส่งผลดีต่อเกมนี้อย่างชัดเจนนะครับ ส่วนปาป๊อตบอกว่าบุรีรัมย์ไม่เสียประตูมาสี่เกมแล้วตั้งแต่เริ่มฤดูกาลมันแสดงเห็นว่าพวกเขาช่วยกันเล่น เล่นกันเป็นทีมทำงานเกมรับอย่างหนัก วันนี้ทำทุกอย่างได้ตามเป้าตามเป้าหมาย และมีการขึ้นเกมที่หลากหลาย ไม่ได้พึ่งพาใครคนใดคนหนึ่ง เราร่วมเล่นกันเป็นทีมนะครับ นอกจากนี้ปาปาสยังเผยเหตุส่งธวัชชัยอินประโคนดาวรุ่งของทีมลงมา คือคนนี้ไปฝึกกับเลสเตอร์ซิตี้มานะครับ แล้วก็ทำประตูได้ด้วย ปาปาสบอกว่าเรื่องนี้ต้องชื่นชมในความมั่นใจของธวัชชัย ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้บุรีรัมย์มีผู้เล่นที่มีความสามารถดี และมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักเตะเยาวชนได้เรียนรู้ ถ้าเกิดมีความมั่นใจก็มีโอกาสได้ลงเล่น ส่วนเกมเจอเจ้อเจียง ปาปาสก็ยืนยันชัดเจนว่าจะทำการบ้านหนักมากขึ้น และจะพาบุรีรัมย์ประเดิมฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกด้วยการคว้า สาม คะแนนนะครับ อยากเห็นเหมือนกันนะบุรีรัมย์เจอกับเจ้อเจียง เพราะว่าเจ้อเจียงเนี่ยเป็นทีมจากจีน และอย่างที่บอกว่าโหตอนนี้ทีมจากจีนก็ไม่ค่อยดี บี จี ยังบุกชนะเซี่ยงไฮ้มาได้ เพราะฉะนั้นผมมองว่าในเกมที่บุรีรัมย์เจอกับเจ้อเจียงเนี่ยบุรีรัมย์เขาตั้งเป้าต้องเก็บสามคะแนนให้ได้อยู่แล้วนะครับ เอาจริงๆสายของบุรีรัมย์เนี่ย จะมองว่าเบาก็ไม่ได้เบาซะทีเดียวนะ เพราะคู่ต่อสู้เขาก็มีมาตรฐานอย่างโคฟุอย่างทีมมันต่างๆใช่ไหม อย่างเจ้อเจียงเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าบุรีรัมย์ถ้าเกิดดูจากวิธีการแล้วก็สควอตคุณภาพผู้เล่นน่ะผมว่าการชนะตราดเนี่ยมันส่งผลดีต่อการที่จะไปเจอเจ้อเจียง ถ้าชนะเจ้อเจียงได้เนี่ยผมบอกเลยนะครับมันจะทำให้ฟุตบอลจีนหลอนฟุตบอลไทยเลยเข้าใจปะ แล้วมันจะทำให้แบบเป็นการสร้างความมั่นใจให้นักเตะไทยก่อนที่ทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติจีนคุณผู้ชมยิ่งสโมสรไทยเจอสโมสรจากจีนแล้วตบได้หมดเนี่ยโอ้โหคราวเนี่ยนักเตะจีนมาเจอไทยเนี่ยมีสั่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยากเห็นบุรีรัมย์เปิดบ้านอัดเจอเจียงอย่างมากในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์แต่อย่างที่บอกว่าฟุตบอล เก้าสิบ นาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นมันเป็นรายการระดับทวีป เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอ่ะห้ามประมาทเด็ดขาดแต่ผมว่าคุณภาพของบุรีรัมย์น่าจะสามารถสร้างผลการแข่งขันที่ดีได้ในเกมเจอเจอเจียงนะครับส่วนทูแบงคอกกันหน่อยโอ้โหนี่ก็ฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องรักษาจ่าฝูงได้นะครับ เปิดบ้านอัดทูแบงคอกขาดลอยสามต่อศูนย์ เกมรุกยังคงเฉียบคมเหมือนเดิมมามุดรุ่งรัตโมต้าเล่นเข้าขากันแล้วก็ ฟุตบอลของโค้ชแบนพอได้มีเวลาฝึกซ้อม นักเตะเข้าใจระบบ น่ากลัวนะครับ ผมบอกเลยว่าแบงคอกปีนี้มาดี ไม่ใช่บอลที่เน้นแต่ individual แล้ว เป็นบอลที่มีทีมเวิร์กมีวิธีการเข้าทำที่ชัดเจน ชนะสุโขทัยขาดลอยแบบ สาม ประตูต่อศูนย์ ก็ทำให้แบงคอกเหมือนกับบุรีรัมย์ได้รับความมั่นใจก่อนจะไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ซึ่งเกมแรกของแบงคอกเนี่ยจะเป็นนัดเยือนนะครับ จะบุกไปเยือน Lion City Sailor ในวันพุธที่ ยี่สิบ กันยายน ที่สนามจรัญเบซา เวลาหนึ่งทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ลุ้นกันนะครับ สองตัวแทนจากไทยทั้งบุรีรัมย์และทรูแบงคอก สามารถสร้างผลการแข่งขันที่ดีในฟุตบอลไทยลีกและเตะวันศุกร์ มีเวลาพักค่อนข้างเยอะก่อนเจอวันพุธ เพราะฉะนั้นผมมองว่าทรูแบงคอกกับบุรีรัมย์ถ้าประเดิมฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกด้วย สาม แต้มเนี่ยโอ้โห มันก็ทำให้ นักเตะไทยทีมจากไทยมีความมั่นใจในระดับเอเชียมากขึ้น และกระแสฟุตบอลไทยจะมา ยิ่งถ้าเกิดเราแข่งขันระดับเอเชียเก็บ สาม แต้มได้ ชนะจีน ชนะอะไรได้แบบนี้ โอ้โห กระแสมาแน่นอนนะครับ ก็รอดูนะ ก็เป็น สอง ทีมเต็งแชมป์ของฟุตบอลไทยลีกที่เล่นก่อนใครเพื่อน แล้วก็สามารถเก็บผลการแข่งขันที่ดีนะครับ ถล่มคู่ต่อสู้แบบขาดลอยจริงๆ สี่ศูนย์ กับ สามศูนย์ แฟนบอลบุรีรัมย์แฟนแบงคอกคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อย ส่วนอีกหนึ่งตัวแทนจากไทยอย่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ด เขาจะแข่งขันในวันเสาร์นะครับ ด้วยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองทอง จบเกมเมืองทอง บี จี จะไปเยือนอุนซานฮุนไดในวันอังคาร ซึ่งบอกเลยนะครับ โปรแกรมถ้าพูดถึง สาม ทีมไทยที่เล่นฟุตบอล เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเนี่ย บี จี เกมแรกหนักที่สุดแล้วไปเยือนอุนซาน อุนซานเนี่ยคือทีมจ่าฝูงเคลีก และระดับฟุตบอล เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเนี่ย อุนซานแข็ง แต่อย่างที่บอก บี จี ไปสู้แบบเต็มที่สู้แบบสุดใจ แล้วก็เกมเจอกับเมืองทองเนี่ย บี จี อาจจะเจอปัญหา ก็คือเรื่องของผู้เล่นมีการบาดเจ็บเล่นงานค่อนข้างเยอะ ต้องดูว่าโค้ชธงจะปรับยังไงนะครับ พี่เจ พี่ตัง พี่มุ้ยอาจจะไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ซึ่งก็ก็ต้อง rotation แต่มันก็ น่าสนใจว่าขุมกำลังที่มีอยู่ บี จี จะใช้งานได้ได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่าก็รอดูนะ ส่วนเมืองทองมาแบบไม่มีอะไรจะเสียนะครับ มาริโอยูรอฟสกี้ได้มีเวลาเก็บตัวฝึกซ้อมกับทีม แล้วก็สถานการณ์ของเมืองทองตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่านักเตะจะกลับมามีความมั่นใจขึ้น ในเกมนี้เมืองทองน่าจะสู้ บี จี ได้สนุกในมุมมองผมนะ แต่ผลการแข่งขันก็รอดูว่า ผู้เล่นที่ส่งลงมาเนี่ย บี จี จะ full team หรือเปล่า ถ้า บี จี full team ก็จะเป็นต่อเมืองทอง แต่ถ้าไม่ full team เนี่ยเจอเมืองทองก็เหนื่อยแล้วกันนะครับ จบเกมปุ๊บ บี จี ก็เดินทางไปเกาหลีเลย แล้วก็ที่สำคัญเกมนี้กระแสเนี่ยยอดเยี่ยมนะครับ บัตรเข้าชมถูกจำหน่ายหมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แฟนบอลเข้ามาชมกันเป็นหมื่นแน่นอน กระแสดีมากๆ ถ้าเกิดเล่นกันสนุกอีกเนี่ย โอ้โห คนจะดูฟุตบอลไทยเพิ่มอีกเยอะ และถ่ายทอดสดผ่านทางฟรีทีวีอย่าง พี พี ที วี ด้วย ก็ดูกันได้ บี จี เมืองทองวันนี้ เวลา หกโมงเย็นนะครับ ติดตามกัน จากนั้นคลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ในการไปแข่งขันฟุตบอลเอเชียนเกมที่ประเทศจีนกันหน่อย ล่าสุดนะครับทัพช้างศึกของเราภายใต้การคุมทัพของโค้ชละอิสระศรีทโลเนี่ยได้เดินทางไปที่ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยไปในครั้งนี้เนี่ยโค้ชละยืนยันว่ามุ่งมั่นเต็มที่ถึงแม้ว่าทีมชาติไทยของเราจะไม่ได้ชุดฟูลทีมเพราะว่าเอเชียนเกมมันตรงกับฟุตบอลไทยลีกก็เข้าใจ แต่ก็มีนักเตะตัวหลักอย่างปุรเชษฐ์ทอดสนิท ที่ไป มียศกรบุรพานะ แล้วก็มีอีก หลายๆคนที่เป็นแกนหลักได้แต่ไม่ใช่ฟูลทีมอ่ะเพราะว่าสุพนัทชาญณรงค์ธีรศักดิ์ก็ไม่ได้ไป โค้ชหลักก็ต้องใช้เท่าที่มีอยู่ครับคุณผู้ชม ก็ต้องใช้ชุดนี้แหละ โค้ชหลักพูดแล้วบอกว่าเป้าหมายของทีมชาติไทยตอนนี้คือต้องผ่านรอบแรกไปให้ได้ก่อนและต้องดูทีละนัด ที่สำคัญก็บอกว่าอยากให้เตะสู้อย่างสุดความสามารถเชื่อว่าน้องๆจะสามารถผ่านรอบแรกได้จากผลงานในช่วงที่ผ่านมาในศึกชิงแชมป์เอเชียก็ทำให้น้องบางๆคนมีความมั่นใจเชื่อว่าตรงนั้นจะเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ น้องๆหลายคนไม่ค่อยได้รับโอกาสจากสโมสรการได้อยู่กับทีมก็ถือเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็มีการล้าบ้างสภาพร่างกายอาจจะ drop ลงไปบ้างแต่ก็มีช่วงพักและที่สำคัญคือทุกคนได้รับเกียรติให้เป็นตัวแทนทีมชาติไทยเพื่อลงแข่งขันทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียนเกม โค้ชหลาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ไปอ่านคอมเมนต์ก็มองในแง่ดีว่า ทุกกำลังใจจะเป็นพลังบวกให้กับทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ในการต่อสู้กับเอเชียนเกมหนนี้นะครับเชื่อว่านักเตะหลายคนอยากเจอเกาหลีใต้อยากเจอทีมระดับท็อปเอเชียมันได้ท้าทายตัวเองและยกระดับตัวเองเพราะฉะนั้นไปในครั้งนี้ไม่มีอะไรจะเสียขอสู้อย่างเต็มที่สู้อย่างสุดใจเพื่อพาทีมชาติไทยมีผลการแข่งขันที่ดีนะครับส่วนเบรเชตบอกว่าพร้อมสู้ไม่ว่าจะเจอเกาหลีเจออะไรเขาอยากจะโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดเพราะไปเล่นในนามทีมชาติไทยก็จะสู้แบบเต็มที่นะครับเรียกได้ว่า ไปเอเชียนเกมครั้งนี้เนี่ย แข่งโป๊กับทีมชาติไทยไปเจออีคังอินไปเจอเกาหลีใต้ แล้วก็เดี๋ยวเจอหลายๆทีม โอ้โหค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันนะครับโปรแกรมเนี่ย นัดแรกนะครับเราจะเจอกับทางฝั่งของบาเลนในวันที่สิบเก้ากันยายน สามโมงเย็นนัดสองเจอเกาหลีใต้หกโมงครึ่ง และนัดที่สามเนี่ยเราจะเจอกับคูเวต ก็รอดูว่าทัพช้างศึกของเราจะสามารถทำได้ตามเป้าผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยโหไปด้วยความที่ที่ต้องบอกไม่ฟูลทีมจริงๆนะ ตัวหลักหายไปเยอะมากแต่อย่างที่บอกว่าเขาก็พร้อมสู้อ่ะเดี๋ยวส่งกำลังใจให้ติดตามกันได้เอเชียนเกมหนนี้น่าดูมากนะครับเดี๋ยวรอดูว่าโค้ชหลักและนักเตะ ทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมเนี่ยจะมีผลการแข่งขันที่ดีหรือเปล่าติดตามกันเดี๋ยวจะอัปเดตข่าวสารมาฝากกันเรื่อยๆนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ในช่องต้องซุยก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ